พี่
มึงเต้นเลย
อ๋อ
เออโอเคโอเคโอเค
แต่นั้นเขาพูดเล่นแต่ว่า
ไม่รู้อ่ะมันเป็นเด็กเด็ก แอปเสียง หน่อยๆกับผู้ชายเทสดี
ผู้หญิงเหรอ
เอ้ย อ่ะกอต้าซะ
ที่นี่ อ๋อ นี่เด็กหญิงอะ
ไงข้างหน้านู่นไง
คุณพาไปหน่อย เดินคุณเดินก็ได้หรือว่าคุณจะอุ้มเรา
อุ้มดีกว่า
โอเค
โอเคน่าจะเรียบ ใช่
สวัสดีครับสวย
อ่าเสร็จละ อืม โอเค อืมอืม
กุระกาซิบุโตะ
หน้านี้ โอ้ยโอ้ยเฮ้ย
โอ้โหดังมาก
โอ้ย
ありがとうございます。
จะอะไรนักหนาวะเนี่ยเฮ้ย
ありがとうございます。
What the fuck พี่หูกู อือหือ
คารุคารุ
ครับครับ
อัดวิดีโอใหม่ได้ไหมรอวันพุธอัดวิดีโอใหม่เดี๋ยวส่งแบรนด์เอา ง่ายดี
ฮะ
กุระกาซิบุโตะ
เอาวิ
โอ้ย
เอาวิดีโอที่พี่พูดใหม่นะ
เหี้ยเลิกพูดสักทีดิ
ฝากอันนะ
เอ๊ะ
ส่งแบรนด์ได้คุณสนุกมือแน่
เออ
ใครขออุ้มมาวะ
นี่ไง
โอ้ยหยุดเลย
เออ บ้านใครฝนตกครับเนี่ย
อืม
อ่าคำนี้จิวา
อาริกาโต
หน้าหนี
เพื่อนเพื่อนเพื่อนโอ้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 
โอ้โหไอ้เหี้ยหูกูหูกูเหี้ยหูกูหูกูไอ้สัตว์หูกูโอ้ยอะไรวะเนี่ยแม่ง โคตรเสียงดังที่สายเลย
จริงแม่งเพื่อนผมอยากอยากคุยด้วยอ่ะ
ว่าอะไร
อ่าเดี๋ยวผมเรียกเพื่อนผมเฮ้ยเฮ้ยมาเจมส์เจมส์
ไอ้บอสอะ
อืมก็
ไอ้ไอ้บอสไปไหน
ไปไหนไม่รู้พอดีถ่ายเสร็จแล้วอ่ะ
อืออ๋อ
คือเมื่อวานถ่ายคนเดียวไงเหม็น
อ๋อ
เพื่อนเพื่อนผมมาละ
อ่าอ่าอ่าฮะฮะอะไร
เมื่อกี้ได้ได้ได้ยินเพื่อนเพื่อนผมพูดไหมเพื่อนผมพูดไปแล้ว
อ่ะพูดอะไรผมไม่ได้ยิน
เอ้าเอาดีเพื่อนผมพูดไปแล้ว
พูดอะไรผมไม่ได้ยิน
คุณคุณปิดเสียงไมค์ไปเปล่า
ผมไม่ได้ปิด
เอาดีเอาเพื่อนเพื่อนผมพูดไปเมื่อกี้อะ
พูดตอนไหนวะ
แค่เมื่อกี้เขาพูดไปแล้วอ่ะ
โอ้ยใครจะได้ยินวะเอาเอาไม่บักโอ้เสียดายเลยไม่บักเลยผมว่ากลับไม่ละไม่จะบักอีกเหรอไม่บักอีกแล้วโอเคได้ยินยัง
ดีแล้ว
โอเค
เมื่อกี้เป็นไร
เมื่อกี้เอ๊ะ
ไอตัวเสื้อเหลืองที่มันเดินมา
คือเขาแค่ชวนคือคือเขาอะต้องการอ่ะเอ้ยเอาใหม่ คือเพื่อนเขาอยากคุยด้วยอืม
หืม กูรู้เลยคุยด้วยคืออะไรไอ้เปิดเปิดเสียงเชี่ยอะไรไม่รู้โคตรปวดหูเลย
คือผมไม่ได้ยินที่เขาพูดนะ แต่
นั่นแล้วช่างแม่งอะไรพวกแบบเนี้ยไอ้สัตว์เปิดไมค์มาด่าเนี่ยเปิดไมค์มาด่าเปิดไมค์มาส่งเสียงเหี้ยอะไรเนี่ย
อืมอืม
ตอนนี้อยากนอนพักมาก
นอนพักเลยก็ได้นะ
อืม แต่กูไม่อยากนอน
อ้าว
อืมตอนจริงก็ปวดมันปวดหัวหิวข้าวอยากลงไปด้านล่างแต่กูไม่มีแรงแล้ว
อืมอืม
ไปกลับไปปิดไมค์ต่อแล้วพิมพ์เหมือนเดิม
อืม โอเคฮะ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วฮะ แค่ถ่ายคลิปลง ติ๊กต๊อก กับป้าผมเฉยๆเอาเป็นว่าไปก่อนนะฮะ บ๊ายบายฮะ เจ๊มา